Withdraw from Kuwait or face a coalition ready and willing to employ all means necessary.
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้จ้าสนุปด็อกสนุปด็อกพี่
ยิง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 
เออสวยพี่สวย เฮ้ยมีสไนด์สอง
Five months ago, Saddam Hussein started his brutal war against Kuwait.
อืม ต่อต่อต่อน้องต่อเลยต่อเลยนั่นแหละ
Tonight,
สวย
battle has been
<coughs> เฮ้ยมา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 
อะไรพี่
สวยนี่ไง
เอาวะผมมาเอาหัวใจอยู่
มีเขียวก็มีนะเขียวก็มีนะผมบอกก่อน
ใครเนี่ย
แตกไป
นี่ล่วงแม่ง จึ๊ก
เอ้ยหลังไอ้เหี้ย
นี่เนาะ เจือนแม่ง
ถอยเข้ามาก่อนถอยเข้ามาก่อน
ชัดอัพ
Shut up
เฮีย พิมพ์ชัดอัพด่า
เดิมทุกวันทุกทีอะดอเอ้ย
พอดอะพี่ชอบเล่นเพราะว่ามันมุมมุมมันเล่นสนุกดี
ลงประจำอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องบอก
มันดูมันดูไม่ก่อยอะ มันดูแบบว่าเดือดอะ พอดเขียวเว้ยรอบนี้เว้ย
จ้าผัดเขียวผัดเขียวผัดเขียว
เหี้ยเหี้ย
จ้า
เอ้ยช่วยด้วยเออ
ยิงมันยิง
โดนมีดเจือนเออมีดปอกมะม่วง
นี่ไง
มันเด็ดวะ
ไอ้จ้ารอ
มันเด็ดจริงๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยมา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 ลงมาก่อน
จ้าสไน
ไม่เอาก็ได้
สไนสไนมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ตั้งบล็อกแม่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ระวังสไนระวังสไนสไนสไน
เออพี่บอลยื้อไว้พี่บอลยื้อไว้
พอดเหลือง
ดอกเอ้ยพอร์ตฟ้าก็มีพี่ แม่งมีหมดเลยอะ
อุ้ยเชี่ยแม่งกูว่าแล้วไอ้คนนี้แม่งตายได้ไง
ข้างหลังข้างหลังเกอร์ข้างหลัง
เดี๋ยวเอ้ยมันนั่งอยู่ มองไม่เห็น มันนั่งตัวดำปีอยู่
เออ
โอ้ย
<laughs>
ข้างข้างล่างพี่อะมี
แม่งนั่งกางเกงเหลืองม้วนนั่งนั่ง
โดน
นุ่งสบงอยู่
เฮ้ยกระสุนน้อยจังวะ
อ่า
เอออยู่ตรงที่ออน
โอ้ยเออสวยเออหมดละ
นั่นนะน้อง เออสวย เอ้ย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 กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษอย่ายิงกู
สองตัวสองตัวพี่วาสองตัว
อ่า อ่า เฮ้ยลงมากูจะลงข้างบน
แม่งสามตัวด้านล่าง
เออสามตัว
เออเออสวยสวยพี่บ่าวเลยล้มแล้ว หนึ่งสองมันโดนระเบิดผม
<laughs>
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
อ่า
โดนเพียงอยู่โดนเพียงอยู่
เดี๋ยวตีให้
<laughs>
ผลเหลืองเยอะเลยอะ
แต่แม่งมันมันเหยียบระเบิดผมไปสองลูกอะแม่งล้มสอง
มันโดนระเบิดกูอีกลูกลงไปนอนเลย
นั่นนะพี่ ก่อแตกก่อแตก พี่ระวังหลังนะพี่อะ
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยจ้าเต็มเลย
โอ้ ย
เต็มเลย
ลอย
หล่อปักปัก
อุตส่าห์ลูกซอง มันโดนระเบิดเลยไหม
ไอ้จ้าไม่มีปืนด้วยเหรอ
เชี่ย โอ้ย
ไอ้
ไอ้
แม่ง
เหี้ยเอ้ย
เหี้ย
เจอไอ้ซุ่มไอ้ห่าเอ้ยกูเกลียดชิบหายเลย
Let's go
โยอัลลอฮ์
เออ เออเออเออหาแล้วหาแล้ว
อ่าเป็นเรื่องปกติ
อ่า
เพิ่งหาวไอ้เพิ่งหาว
<laughs> ส่วนสลายต่อหน้าไอ้ หน้าไอ้นี่เลยโอลิเวอร์เลยอะ ไอ้จ้า
นี่มีเอฟเฟกต์ด้วย
จ้าจากคุณน็อป
จากกูนอฟอีกแล้ว
จากคุณนอฟอีกแล้วจากคุณนอฟ
ไอ้จ้าได้ของดีมาว่ะ
จ้าได้จากคุณน็อป
เฮ้ยคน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  หายแล้ว
คนเดียว
เออ
ไหนพี่มา
ตรงนู้นตรงนู้น
ตรงไหนอะ
ตรงเมืองไกล นี่นี่ ตาย
เรียบร้อย
ตัวหนึ่ง คนลงตรงกูอ่ะ
ตั้งไว้ทิ้ง
ไอ้จ้า ตรงผมก็มีพี่
ยัดเลยจบ ปักยู
Fuck you
อ่าสวย
หลุดออกมาแล้วหลุดออกมาหลุดออกมาแล้ว
พี่ลัง
โหลดเอาไม่ไม่ต้องหาแล้วอ่ะ
พี่ลังพี่ลัง
จากโหลดเอาดีกว่า ก่อแตกก่อแตก ไล่เลยไล่เลย
ไป
สวยสวยสวย
อยู่เก็บหลุดเอาแล้วรีบไป
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
พี่ไม่เก็บพี่ไม่เก็บเองเก็บเลย
ของดีแล้วพอใจแล้ว เฮ้ย
มีของดีแล้ว
สไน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 ข้างบนบน
ตรงไหนวะ หลังคาหลังคา
ตรงไหน
บนหลังคาเลย แม่งไอ้นี่มันทะลึ่งว่ะ
เอ้ยซองอยู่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 แลกเกาะกูไป
เติมไหมทางนี้ไป
เอาไปยัดเลยเหรอ
น่าอยู่เนาะ
อืม จากกูน้อมนะ
แฟนถ้าพี่ยัดผมก็ยัดนะ
พี่ไม่ชอบไอ้พวกลูกหมา เราต้องไปขึ้นไปสั่งสอนมันให้รู้
โอ้ย
เอ้ยผมมีนี้จี้หอยจี้หอย
ที่ไหนแล้ววะ
อ่ามีนี่ไอ้ เลดโซน ตัวจี้หอยไม่ได้จี้หอย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันอยู่ด้านบนใช่ไหมพี่
เอออยู่ด้านบน
เออ
อีกหกวิ สี่วิ สามวิแล้ว
เก็บโหลดเอาเลย
ไปแล้วระเบิดลงหัวแล้วไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เปลี่ยนรีเซ็ตดีกว่า
ไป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 
ไป
ไปเลย
มา
เลย
น้องหมา
อยู่มาอยู่
ไปเลยไปเลยเลย
เอ้ยหลัง
เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว
ลอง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 
เห็นไหมถ้าแพนด้าจี้จี้ปั๊บมันต้องวิ่งเข้าวางในอ่ะ
เออ
นี่ใช้ได้ใช้ได้
โดนกับดักแล้ว
ไหนพี่มีสไนน้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไหน
เต็มเลย
นี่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  ล่วงไอ้สัตว์
ตรงไหนวะนะพี่
สไนสไน ยิงล่วงแล้ว มุดไปแล้ว ตายเลย
อ่า
คนมา
มันตายจริงวะ
ไม่ดูเลยไม่ดูเลยดู ไปเจ็บตัวนิ่มๆไปตอนนี้ สวยหมดตี้
เอ้ยมีคนลง อืมอืม มีคนลงไปเก็บโหลดเอาแล้วนะ
ตรงไหน
แต่ตรง
เอาเหรอเอ้ยเอ้ยมีมีมี
เออเนี่ย
ล้ม
ล้มล้มล้มหนึ่ง
ตายยัง
ล้มหนึ่งอ่ะ
ตาย
สวยเรา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย
ตรง loadout เต็มแน่มันลงแต่ loadout ก่อน
เดี๋ยวมันแม่งยัดเลยวะ
เฮ้ยใครมันเดือดลงมาแล้ว
อืมเดือดจัด
ใครมันเดือดวะ
เอ้ยเอ้ยหลัง
เฮ้ยหลังหลังข้างบนมีข้างบนมีน้องข้างบนมี
คนไหนวะ
บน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 หัวเลยน้องบนหัวเลยบนหัวเราอะ
บนเราบนเรา
หัวเราเหรอ
เออบนหัวเรา
นี่ไงนี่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 หน่อเอ้ย คุมด้วย
ตายแล้วตายแล้วเตรียมลงแวว เอ็ม เอ็ม สี่ผมเนี่ยแหละ
ตำบลเออสวยพวก เออไอ้ไซไอ้ไซลง
ไอ้สายลงเหรอ
เฮียเฮียเออ
เอ้ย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 
อยู่ข้างในก่อน ชิบหายวงบีบด้วย
ไอ้จ้าสไนสไนสไน มีสไน พี่พี่พี่ระวังหลังระวังหลังระวังหลังเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ตรงไหน กูเห็นแล้ว
ระวังตรงนี้นะพี่
เชียเอ้ยน้องชิบหายแล้วต้องไปก่อน
จ้า เออไปก่อนไปก่อนพี่ไปก่อนเดี๋ยวผมไอ้
มีร้านค้าใกล้ฉันอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม เฮียมันมีคนส่องอยู่ไหนวะ กูอยากเอา air bomb ไปลงมันหน่อย
ในบ้านเนี้ยมีแล้วหนึ่ง บ้านหอ
ระวังข้างล่างมีเพียบเลยอะบอกให้
สวย
ไป
เฮ้ยปืนมึงสวยดีว่ะไม่ไม่ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
มีหน้ากากไหมวะที่นี่ไม่มีหน้ากากด้วย
กวางเหรอ
เอ้ยล่างสวยสวยสวย จ้าไอ้เกอร์สิบสี่คิว
เฮ้ย
เอออย่ามันจังวะ มาอีกดี
ฝั่งกู
เจอแล้วว่าไงตัวเอง
เอ้ยพี่ ข้างล่างข้างล่าง ตรงพี่อะเละวิ่งไล่เลยวิ่งไล่
นั่นไงขึ้นมาแล้ว
เออ ยิงพูดแล้วยิงพูดแล้ว
มีคนมามีคนมา บ้านพี่
ไปข้างบนข้างบนข้างบนตัว
ล้ม
ไว้
ล้มน็อก
ดึงผมดิพี่พี่ดึงผมเลยดึงผมเลย
ไปกำลังไป
ลูดอยู่ลูดอยู่
เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนมาดึงนะ ดึงมาดึง
ไอ้จ้าในบ้านในบ้าน
สวย ถ้ามันมันเล่นชุบอยู่เรื่อยๆเนี่ยเออ
อ้าวหมด
หมดหมดหมด
เชียร์มันจัด
สวย ได้ที่หนึ่ง
สวย
อ้าว
อ้าว
ผมได้เฉย ได้เฉยว่ะ แสดงว่ามันโดนวงบีบแน่เลยจังหวะกล่องหมด
เอ้ยเริ่มมีตาย
อ้าว
จ้ามันจัด
ยาโล
เออมันตัวผมปักอ่ะ
เออ
เออตัวผมไม่เฟกอ่ะ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ในปกติ
ขึ้นอยู่ ได้ที่หนึ่งเฉยเลยว่ะพี่
เอ้าอยู่อยู่ก็ได้ก็ได้
<laughs> ไอ้นี่ไงผมยิงแม่งเก่าหมดแล้วไงแม่งน่าจะเจ็บน่าดูอะแล้วแม่งไปโดนวงบีบ
ตัวที่ยิงไอเกอร์ล่วงอะสไนเป่ากระบาลแม่ง
เออ เออ
เออ จะบอกคิวไหนวะเออ
นี่ เอ้ยสิบศพสิบหกคิวเลยว่ะ
ของแท้ของเลย
ใน
เย้ยี่สิบคิว
นี
นี่
อ่ะ
่
เอ้ย เอาเรื่อง
นี่ เอาเรื่อง
เจ๊